มาพบกันใน อี พี ที่สี่ต่อครับเรายังอยู่ในเรื่องของการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะครับซึ่งวันนี้เหตุของการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมมันจะมาจากเรื่องของการที่ลูกจ้างถูกเลิกจ้างจากหนังสือเตือนนะครับตอนนี้เราจะรู้ได้ไงว่าหนังสือเตือนเนี่ยเป็นหนังสือเตือนที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่และจะเป็นธรรมหรือไม่เราก็มาดูเลยนะครับว่าไอ้หนังสือเตือนเนี่ยแบบไหนที่ที่ถึงจะเป็นการเตือนที่ถูกต้องและเป็นเตือนการเตือนที่ชอบด้วยกฎหมายเอ่อตามแนวคำวินิจฉัยเนี่ยของศาลสูงเนี่ยมันมีอยู่ประมาณห้าข้อห้าเหตุผลเหตุผลที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือต้องเป็นความผิดหรือฝ่าฝืนกฎระเบียบเล็กๆน้อยๆไม่ใช่ความผิดร้ายแรงนะครับอันนี้หมายถึงกรณีของลูกจ้างนะครับเหตุผลที่สองก็คือว่าต้องมีหนังสือเตือนที่ชัดเจนไม่ใช่แค่พูดปากเปล่าหรือแค่ไปตำหนิเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยไม่ถือว่าเป็นการเตือนนะครับ เหตุผลที่สามจะเป็นเรื่องของหนังสือเตือนเนี่ยต้องออกโดยหัวหน้าหรือผู้ที่มีอำนาจในการออกหนังสือเตือนเท่านั้นนะครับเหตุผลที่สี่คือต้องเขียนบอกในหนังสือเตือนเลยว่าลูกจ้างทำผิดอะไรเอาแบบให้เฉพาะเจาะจงเลยนะครับและก็ห้ามทำอีกโดยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้แต่ต้องเป็นประเภทเดียวกันเช่นครั้งแรกเนี่ยลูกจ้างไปเล่นคอมแอบเล่นคอมแล้วก็ไปหยอกล้อกันเสียงดังกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับในที่ทำงานและก็ในเวลางานและปรากฏว่าครั้งที่สองเนี่ยก็ไปเล่นหมากรุกในที่ทำงานนะครับกับเพื่อนร่วมงานอีกเหมือนกันแต่ว่าทั้งสองกรณีเนี่ยก็คือเล่นในเวลางานทั้งสองครั้งแม้มันจะเป็นการเล่นครั้งแรกเล่นคอมพิวเตอร์ครั้งที่สองเล่นหมากรุกมันเป็นการเล่นที่แตกต่างกันแต่ถือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับละทิ้งหน้าที่เหมือนกันดังนั้นในข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเนี่ยถ้าถูกกำหนดแล้วเนี่ยว่ามันเป็นความผิดอาจจะถือว่าเป็นความผิดที่เป็นประเภทเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระบุไปเลยครับว่าผิดแบบไหนผิดอะไรเอาให้เฉพาะเจาะจงเหตุผลที่ห้าคือต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าตัวลูกจ้างเนี่ยได้รับหนังสือเตือนแล้วและก็เขาอ่านแล้วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้คือห้าเหตุผลที่หยิบเอามาจากที่ศาลเนี่ยได้วินิจฉัยเอาไว้นะครับอันนี้เราก็จะมาดูมุมมองว่าเอ๊ะกรณีที่มุมมองเกี่ยวกับการเอ่อเลิกจ้างโดยถูกหนังสือเตือนเนี่ยเราจะมาดูมุมแรกว่ามุมแรกเป็นการที่เลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรมแบบไหนเช่นลูกจ้างเนี่ยคดีมันมีคดีที่ว่าลูกจ้างกระทำผิดกฎหมายเนี่ยในข้อหาขับรถในขณะเมาสุราแล้วก็ลูกจ้างก็ถูกดำเนินคดีนะครับศาลยุติธรรมเนี่ยก็เลยลงโทษปรับลูกจ้างไปแล้วก็มีการรอการลงโทษดังนั้นเนี่ยนายจ้างเนี่ยถามว่านายจ้างรู้เรื่องนี้ไหมทราบเหตุเรื่องนี้ไหมทราบครับทราบแล้วนายจ้างก็เลือกใช้วิธีลงโทษลูกจ้างโดยการตักเตือนครับเมื่อนายจ้างตักเตือนเท่ากับนายจ้างเนี่ยเลือกวิธีการลงโทษอันนี้ไปละเมื่อเลิกวิธีการเลือกวิธีการลงโทษนี้ไปเรียบร้อยแล้วต่อมาลูกจ้างเนี่ยไปกระทำตนเป็นเป็นปรปักษ์กับตัวองค์กรกับนายจ้างและกระด้างกำเดืองกับผู้บริหารเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยนายจ้างก็เลยเลิกจ้างพอเลิกจ้างแล้วเนี่ย ลูกจ้างก็เลยไม่พอใจก็เลยนำคดีมาฟ้องต่อศาลศาลในคดีนี้วินิจฉัยแบบนี้ครับศาลอุทธรณ์ชำนาญพิเศษของคดีแรงงานเนี่ยนะครับวินิจฉัยเลยนะครับว่าแม้ลูกจ้างเนี่ยจะเคยกระทำความผิดข้อหาขับรถในขณะเมาสุรามาก่อนแต่นายจ้างศาลมองว่านายจ้างเนี่ยเลือกใช้วิธีการลงโทษตักเตือนไปแล้วเมื่อลูกจ้างเนี่ยถูกเลิกจ้างเพราะไปกระด้างกระเดื่องเป็นทำตัวเป็นปรปักษ์กับองค์กรกับนายจ้างเนี่ยแบบนี้ถือว่าลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดซ้ำคำเตือนนะครับดังนั้นเนี่ยนายจ้างเนี่ยจะนำความผิดเดิมเนี่ยที่ได้เคยลงโทษไปแล้วเนี่ยมาเป็นเหตุเลิกจ้างอีกไม่ได้เพราะครั้งที่สองนายจ้างยังอ้างเหตุนี้นะครับถือว่าลูกจ้างเนี่ยไม่ได้ทำผิดซ้ำคำเตือนนะครับอันนี้คือกรณีที่เป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมตอนนี้เรามาดูกรณีในมุมที่สองในมุมของกรณีที่เลิกจ้างที่เป็นธรรมกรณีที่เลิกจ้างที่เป็นธรรมก็คือว่าลูกจ้างฟ้องนายจ้างว่านายจ้างเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเพราะมันมีกรณีนายจ้างเนี่ยออกหนังสือเตือนฉบับที่หนึ่งว่าลูกจ้างเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติงานตามที่ระบุไว้ในใบสมัครงานได้ผิดระเบียบตามข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานเลยนะครับในหมวดที่เจ็ดข้อที่หนึ่งอันนี้ระบุแบบชัดเจนเลยว่าหมวดเจ็ดข้อหนึ่งในในข้อบังคับการทำงานต่อมาปรากฏว่านายจ้างก็ออกคำเอ่อออกหนังสือเตือนฉบับที่สองอีกว่าลูกจ้างเนี่ยไม่ส่งรายงานการปฏิบัติงานก็ถือว่าผิดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานในหมวดที่เจ็ดข้อที่หนึ่งอีกเหมือนกันข้อเดียวกันนะครับหมวดเดียวกันลูกจ้างก็มีหนังสือคัดค้านตอบกลับมาเลยว่าตนเองไม่ได้ไม่ได้ทำผิดระเบียบและแถมยังพูดในทำนองว่าถ้าไม่มีคนทำงานแล้วจะรู้ว่านรกเนี่ยเป็นยังไงอ่านี่คือลูกจ้างพูดเลยนะครับนายจ้างพอได้ยินคำนี้แล้วปี๊ดแตกเลยครับก็เลยออกหนังสือเตือนฉบับที่สามต่อว่ากรณีแบบนี้ลูกจ้างไม่ปฏิบัติตามงานที่ได้รับมอบหมายและแถมยังแสดงกิริยาก้าวร้าวผิดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวทำงานในหมวดที่เจ็ดข้อที่หนึ่งซ้ำอีกเท่ากับว่าเป็นการผิดซ้ำคำเตือนนะครับนายจ้างก็เลยเลิกจ้างลูกจ้างศาลก็เลยมองว่ากรณีแบบนี้ถือว่าลูกจ้างเนี่ยทำผิดซ้ำคำเตือนทั้งยังแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพไม่เหมาะสมต่อผู้บังคับบัญชาด้วยนายจ้างก็เลยเลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยได้แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าบอกกล่าวและแถมยังเป็นการเลิกจ้างที่เป็นธรรมแล้วด้วยนี่คือกรณีที่เกี่ยวกับหนังสือเลิกจ้างนะครับแต่มันก็มีประมาณว่าแล้วกรณีที่หนังสือเตือนเนี่ยเมื่อออกแล้วเนี่ยมันมีวิธีการแจ้งเตือนไหมประเด็นที่มันเกิดปัญหาคือลูกจ้างเนี่ยไม่ค่อยยอมรับนะครับเรื่องเกี่ยวหนังสือเตือนเอ่อวิธีการแจ้งเตือนเนี่ยต้องแจ้งเตือนแบบไหนอันนั้นคือคำถามมันก็จะมีอยู่สอง สองคำตอบคำตอบที่หนึ่งก็คือถ้าลูกจ้างยอมรับหนังสือเตือนก็จบนะครับยอมรับหนังสือเตือนแล้วก็อ่านแล้วก็ลงชื่อก็จบแต่ไอ้ประเด็นที่มันเป็นปัญหาก็คือเขาไม่ยอมรับไงครับก็คือเป็นข้อสองเนี่ยไม่ยอมรับหนังสือเตือนแถมไม่ยอมจะลงชื่อในหนังสือเตือนอีกด้วยดังนั้นนะวิธีแก้นะครับหนึ่งคือต้องอ่านให้เขาฟังเลยอ่านให้ฟังให้ลูกจ้างฟังเนี่ยต่อหน้าพยานก็คือพูดง่ายๆว่านายจ้างก็ไปหาพยานมาที่เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมแผนกก็ได้นะครับอ่านให้เขาฟัง แล้วก็ให้เขารับทราบถ้าเขาไม่ยอมลงชื่อก็ไม่เป็นไรแต่นายจ้างก็บันทึกเหตุผลรายละเอียดเอาไว้นะครับว่าเขาไม่ยอมลงชื่อแต่เรามีพยานให้เขาลงชื่อสองคือส่งไปรษณีย์เลยครับส่งไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับไปยังที่อยู่ของลูกจ้างแบบปิดผนึกนะครับกับอีกกรณีที่สามก็คือส่งอีเมลหรือส่งไลน์ส่วนตัวก็ได้ครับเนี่ยทำสามแบบนี้ก็ถือว่าเอ่อเป็นวิธีการแจ้งเตือนที่ถูกต้องแล้วแต่ว่ามันจะมีวิธีการแจ้งเตือนอีกแบบหนึ่งที่สุ่มเสี่ยงก็ต้องระวังอยากให้เป็นทางเลือกสุดท้ายวิธีการก็คือเช่นส่งไลน์กลุ่มหรือส่งไปทาง Facebook แบบสาธารณะอะไรแบบนี้นะครับหรือกรณีที่นายจ้างอาจจะไปปิดประกาศไว้ที่ทำงานซึ่งสามวิธีนี้ผมอยากจะให้ใช้เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับเพราะมันเป็นทางที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงต้องระมัดระวังเพราะมันอาจจะเข้าข่ายประจานลูกจ้างได้ดังนั้นเนี่ยเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับก็วันนี้รายละเอียดเกี่ยวกับการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเหตุที่มาจากเรื่องของหนังสือเตือนก็มีประมาณอยู่เท่านี้นะครับไว้ อี พี หน้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเหตุอะไรบ้างไว้จะมานำเสนอให้ทราบต่อไปครับ